สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะมาชวนทำเมนูสปันเค้กกล้วยหอมเนื้อนุ่มๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาบดกล้วยเตรียมไว้ก่อนนะคะ ใช้กล้วยหอมสุกงอมจำนวน 200 กรัมค่ะนำมาบดให้ละเอียดแล้วก็วางพักไว้ก่อน ต่อมาเรามาทำตัว batter กันค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 4 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย 180 กรัม เกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา นมสดรสจืด 50 กรัม เสร็จแล้วก็ร่อนตัวแป้งเค้กลงไปนะคะ ใช้แป้งเค้กทั้งหมด 220 กรัม ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนๆให้ส่วนผสมเข้ากันคร่าวๆก่อนนะคะ เวลาเราเปิดเครื่องตีแล้วตัวแป้งของเราจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ ได้แล้วเราก็จะเปิดเครื่องตีนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางค่ะ ตีให้ส่วนผสมเราเข้ากันดี ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ยกหัวตะกร้อขึ้นค่ะ ปาดขอบอ่างก้นอ่างอีกรอบนึง ต่อมาก็ใส่ตัวสารเสริม SP ลงไปค่ะจำนวน 10 กรัม ซึ่งตัวสารเสริมนี้เขาก็จะช่วยให้ขนมของเราตีขึ้นฟูได้ง่าย แล้วก็อยู่ตัวได้นานนะคะ ก็ตีด้วยความเร็วสูงสุดจน batter ของเรามีลักษณะที่ข้นฟูแล้วก็ขาวข้นนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-7 นาทีค่ะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้เราไม่ได้ fix นะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของเครื่องด้วยค่ะ และในระหว่างที่ผสมก็แนะนำให้เพื่อนๆคอยปาดขอบอ่างก้นอ่างด้วยนะคะ ส่วนผสมของเราจะได้เข้ากันได้ดีๆค่ะ เมื่อลักษณะ batter ของเราได้ประมาณนี้แล้วก็หยุดเครื่องนะคะ เราจะปาดขอบโถก้นโถเช็คอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะก็เข้ากันดีแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่ตัวกล้วยบดที่เตรียมไว้ลงไป เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องตีด้วยความเร็วต่ำ จากนี้ก็ทยอยหยอดน้ำมันลงไปค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะจำนวน 100 กรัม หยอดเป็นสายเล็กๆตีไปเรื่อยๆจนไม่เห็นริ้วน้ำมัน เมื่อได้แล้วเราก็จะปรับเป็นตีด้วยความเร็วสูงสุด ตีต่ออีก 2 นาที เมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่องปาดขอบโถก้นโถ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องตีด้วยความเร็วต่ำสุดใช้ระยะเวลาประมาณ 1 นาทีเพื่อเป็นการตัดฟองอากาศ ได้แล้วก็นำมาหยอดใส่พิมพ์ได้เลย โดยวันนี้เราจะใช้เป็นพิมพ์เบอร์ 3219 นะคะ ก็ใส่ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ 1 สูตรเราก็จะได้ทั้งหมด 18 ถ้วย เมื่อเสร็จแล้วก็กระแทกพิมพ์สัก 2-3 ครั้งนะคะ จากนี้ก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราจะอบที่ไฟ 170 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 30-35 นาที ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ เมื่อขนมสุกดีแล้วก็นำออกจากเตากระแทกถาดสัก 2-3 ครั้ง เสร็จแล้วก็นำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติขนมกันค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมื่อขนมของเราสุกใหม่ๆนะคะ ตัวหน้าเขาก็จะยังคงมีความกรอบอยู่นะคะ แต่เมื่อเราวางพักไว้ข้ามคืน ตัวหน้าขนมของเราก็จะมีความนุ่มขึ้นเองค่ะสำหรับเนื้อเค้กกล้วยหอมสูตรนี้เขาก็จะมีความฟูความนุ่มเนื้อละเอียดนะคะ นี่ค่ะ บีบเขาก็จะเด้งคืนตัวแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่อร่อยแล้วก็รสชาติหวานพอดี หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ